สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่หนุ่มก็เดินเข้ามาในป่าแห่งหนึ่งนะครับ เพื่อมาตามหาวัตถุดิบนะครับ ซึ่งอยู่ที่ด้านหน้าของเราเนี่ย ก็คือเห็ดโคนนั่นเองนะครับ ดอกกำลังตุมๆเลยนะครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับ ทางด้านนู้นก็มีนะครับ นู่นนะครับ นู่นๆ นี่เต็มเลย มีแต่เห็ดโคนทั้งนั้นเลยนะครับ เพิ่งจะโผล่จากดินมานะครับ นู่นเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะแคะเห็ดโคนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนว่า ตรงเนี้ยขึ้นเยอะแค่ไหน นี่เต็มเลยนะ ที่นักล่าเห็ดโคนเขาจะหาช่วงกลางคืนก็คืออย่างนี้นี่เองเห็นไหมครับ ถ้าเราส่องไฟไปเนี่ย เราจะเห็นเนี่ยเป็นขาวๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็คือโคนต้นเขานั่นเองนะครับ นี่เพิ่งจะโผล่จากดินมาเองนะครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลย โอ้โห เยอะมากเลย ฝนก็ตกนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บเลยดีกว่านะ โอเคครับผม นี่เราก็มากับเซียนหาเห็ดนะครับ ซึ่งรู้จักกันนะครับ ก็โทรหาพี่หนุ่มเมื่อกี้นี่เอง โอ้ วิ่งออกจากบ้านมานะ ดีนะครับ ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ นี่นะครับ วิธีการแงะของเขา ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเยอะเลยครับ
ดึง
โอ้โห อะไรเยอะปานนั้น ดอกตูมสวยมากเลยอะ
ดึง
มันยืนไม่ถึง <laughs> หยิบเลย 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 พี่ดาวหยิบให้หน่อย เอาขึ้นมาโชว์เพื่อนๆให้ดูหน่อย ต้นยาวปะ
ยาว
ถ้า
หักแล้วเนี่ย
เฮ้ย อะไร ก็เห็นอย่างนี้ก็โอ้โห สุดยอดแล้วเนี่ย นี่ดอกกำลังสวยนะ ก็จะต่างจากเขาสามชั้นนะครับ เขาสามชั้นนี่จะดอกค่อนข้างใหญ่ นี่ งัดจากดินขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นี่เอง โอ้โห สวยงาม เต็มไปหมดเลย โอ้โห นี่ยังไม่หายเหนื่อยเลย <laughs> เดินเข้ามา รองเท้าก็ลื่นไง ไม่ได้เตรียมรองเท้าบูทเข้ามาด้วยนะ ลื่นมากเลย โอ้ เต็มเลย โอ้โห นะครับ พี่ดาวตอนนี้โลเท่าไหร่นะ
500 มั้ง
500 นะ
500
500 คือซื้อจากเราไป
ใช่
ไปขายข้างทางก็อีกราคาหนึ่งนะ
ใช่ 500-600 กินเจ
ช่วงนี้กินเจด้วยนะครับ ดูสิ ไม่ได้หาง่ายๆนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆนี่ โอ้โห คิดจะมาหาก็จะเจอง่ายๆนะ นี่เขาต้องเดิน สำรวจกันมาพอสมควรแล้ว พี่ดาวอ่ะเขาเห็นแล้วแหละ ตั้งแต่วันศุกร์นะครับ วันนี้พี่หนุ่มเข้ามาก็วันอาทิตย์ช่วงกลางคืนพอดีนะ เขาเห็นแล้วดินมันเริ่มแตก เขารู้ว่ามันอยู่ด้านล่างไง แต่ว่าเขาก็เฝ้ารออยู่นะครับ พอดีพี่หนุ่มไม่ได้มาถ่ายตอนที่ยังอยู่ในดินอยู่นะครับ
จะมีเพลงให้ไปถ่าย
มีตัวอย่างอยู่ใช่ไหม
ให้ดี
ไกลปะ
นี่แหละ
โอเค เดี๋ยวเราเก็บจากตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปดูอีกเปลงหนึ่งนะครับ ที่กำลังจะโผล่พื้นดินขึ้นมานะครับ ว่าลักษณะจะเป็นแบบไหนนะครับ โอ้โห เป็นผมเจอเงี้ย ผม <laughs> คงจะตัวสั่นน่าดู
ดิน ตรงนี้ฝนตก
ไอ้ที่สำคัญนะ ไอ้เจอไม่ใช่อะไรผมว่าผมเหยียบก่อนนะ
อย่างนี้เหยียบโอ้โหนี่
นี่ที่เขาไปเก็บมา ที่พี่ดาวไปเก็บมาเมื่อกี้เนี่ย
เป็นดินอยู่เลยเนี่ยอยู่ในดินนี่
อยู่ในดินน่ะเนี่ยที่แคะจากดินมานะครับ
แข็ง
เต็มเลยนะครับ
อยู่ในดินเลย เดี๋ยวจะพาดูในดินอุ้ย
<laughs> เดี๋ยวก็ ตรงนี้ยังไม่หมดนะ ยังมีเยอะนะที่พี่หนุ่มไปถ่ายเมื่อกี้ที่ด้านหลังนะครับ มีเพียบเลย นะ วันนี้พี่ดาวก็บอกว่าโอ้โหหลายโลครับหลายโล
โอ้ย
โอ้โหยุง <laughs> เริ่มมาแล้วอ่ะยุงเริ่มมาแล้ว พี่ดาวตรงนี้มันขึ้นทุกปีป่ะ
ขยับ
ขยับนะ
ขึ้นข้างบนโน้นแล้ว
ที่บ้านผมยังไม่ขึ้นเลย
ขึ้นแล้วไปดู
ที่บ้านอ่ะ ที่หน้าบ้านอ่ะ
ดีไปดูให้ดี
เดินดูหลายรอบแล้ว เดี๋ยวถ้ายังไงที่บ้านขึ้นนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขึ้นมา2 ปีแล้วครับ เดี๋ยววัน ปีนี้ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวยังไง รอชมกันนะครับ ว่าจะขึ้นหรือเปล่า โอ้โห แล้วก็ปิดไว้นะครับ
ปีหน้าขึ้นใหม่
ปีหน้าก็จะขึ้นใหม่ ก็คือเป็นการรักษาจาปลวกด้วยนะครับ โอเค ไป ตรงนี้อันหนึ่ง
นี่เห็นไหมเหยียบแล้วเนี่ย
เนี่ย
นี่ใต้ดินนะ
นะ
เหยียบมาเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ไปชมไปใช้กันที
นี่คือใต้ดิน
นี่เพื่อนๆครับ นี่ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยกำลังจะโผล่จากดิน ถ้าไม่สังเกตดีๆนะ จะไม่เห็นเลย
นี่เหยียบหมดแล้ว
นะครับ เนี่ย เต็มเลยนะครับ ไม่แน่ตรงที่พี่หนุ่มยืนอยู่ตรงนี้ก็มีนะ
เหยียบหมดเลย
อาจจะเหยียบนะครับ
นี่ นี่กันนี่เลย นี่
อ่ะเดี๋ยวเราไล่ที่ว่ามันยังโผล่จากดินก่อนดีกว่า โอ้โห ดูสภาพ มีไหมทางนี้มีไหม
เหยียบมา
<laughs> เดี๋ยวตอนเช้ามาไล่เก็บอีกรอบหนึ่ง
ยังไม่โผล่ดิน
ดูเซียนครับเซียน ตาดาวไม่พามากลางวันเนาะ
กลางวันเลย
กลางวันก็ไม่ทันเขาเนาะ
ไม่ทันหรอก นู่นนะไปส่องฝั่งนู้นนะ
คือมีคนหาค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหม คือยังไม่โผล่จากดินนะครับ แต่ก็เราก็เห็นหัวแล้วล่ะ เห็นหมวกแล้วล่ะนะ เต็มเลย <laughs> ยาวจัด
ต้องยาวต้องให้ได้
เอาให้ได้หมด ที่นี่เขาจะหาแบบอนุรักษ์นะครับคือหาเสร็จแล้วก็ต้องปิดนะครับปิดไม่ให้น้ำลงไม่ให้มดลง มันหรือแมลงนะลงไปข้างล่าง
มดจะลงกินตัว
เดี๋ยวตัวเขาไม่อยู่นะครับปวก นี่นะอีกอันหนึ่ง นี่นะ
เหยียบเละเลยตรงนี้
ใครเหยียบวะ
ผมเอง
<laughs> ไม่ใช่ผมนะ
เหยียบหัวเละเลยหักเลย
ไม่เป็นไร มันจะไม่สวยแต่อร่อย เต็มเลยนะครับ เนี่ย
ต้องเอาดินเอาอีกทีนึง
ตูมๆนะสวยๆนี่นะเพื่อนๆนะเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ
หักเลย
ด้านบน นี่แหละครับที่เขามาหาตอนกลางคืนกันเพราะอย่างนี้แหละ
สะท้อนไฟ
มันจะสะท้อนไฟนะครับเนี่ย
เห็นง่าย
ถ้ากลางวันเรามองไม่เห็นนะ
มันมืด
นี่ แล้วเขาก็กำลัง แงะนะครับยังไม่หมดนะยังไม่หมดมีเยอะเลย โอ้โห เป็นตาสะออนหลาย มีไหม นี่นี่นี่ นี่ตาดาว
เดินเหยียบไปเหยียบมาอย่างเงี้ย
มีไหม มันต้องมีอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินมาใหม่
ไม่ทันแล้ว
เหรอ
ตี 4มีคนเดินแล้ว
ไม่แน่นะเพราะว่า เราออกไปเนี่ยคนตามมาอาจจะโผล่ขึ้นมาอีกก็ได้
โพงผมแคะไว้ผมได้ไป ประมาณ3-4 โลแล้วแหละ แต่ว่ามันมีดินเลย
ช่วงนี้โดนฝนบานไวนะ ถ้าโผล่แล้วบานเลยใช่ปะ
เน่าเลยเนี่ยพรุ่งนี้ก็เน่าแล้ว ฝนกระแทกครับ น้ำเข้าใต้ใบก็เน่าแล้ว
ต้องอุ้มขึ้นมาน่ะดูดิ ดู ข้างล่าง เต็มไปหมดเลย พี่หนุ่มยังตื่นเต้นแทนดาวเลยนะพี่ดาวคงไม่ตื่นเต้นแล้วมั้ง <laughs> เฉยๆโอ้ถ้าเป็นผมนะผมเจอนะผมแบบคงแบบโอ้โห ทำอะไรไม่ถูกอะ
ปีนี้ไม่ได้ให้10 กิโลเอง
ปีนี้น้อยปะ ไม่แรงนะ
มัน ไม่แรงหรอกฝนมันกระแทก เห็ดจะขึ้นแดด2 วันแล้วฝนกระแทกแล้วก็จามจะเน่าแล้วขึ้นมานี่ก็
แล้วหลังจากหมดฝนนี้น่าจะมีขึ้นไหม
ลอยกระทง
ลอยกระทงเลยใช่ปะเฮ้ยลอยกระทงก็สิ้นเดือนนี้
หักเลย ก็ให้ฝนเปิดอะ
นี่ยังมีอีกนะ หมดที่ไหนล่ะโอ้โห ไหนตาดาวโชว์หน่อย นี่เห็ดโคนนะครับ สดๆจากดินเลย นี่เพิ่งโผล่จากดินมานะ ข้างหลังก็มีนะเห็นไหม โอ้โห คนเจอนี่สุดยอดอะ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห ขึ้นมาอีก ยังไม่หมดนะครับเนี่ย โอ้โห เยอะแยะมากมาย คลิปนี้คงจะยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆ นู่น ทางนู้นยังไม่ได้เก็บเลย ตรงที่ไฟพี่หนุ่มส่องอยู่นะ เดี๋ยวพี่หนุ่มมองอยู่ข้างๆ มีไหม <laughs> มาแบบทุลักทุเลมากเลย รองเท้าไม่ได้เตรียมมานะ ลื่นมากอะ ต้องถอดรองเท้าเดินนะครับ นี่ ปิดครับ ปิด มา ตรงนี้กันต่อครับ
ก่อนเนาะ
คือเอาตรงไหนก่อน
ข้างบน
ตรงไหนก็ได้อะ
มันแค่หมดอยู่ดี
คือเลือกไม่ถูกไง มันเยอะจัดไง จะเอาตรงไหนก่อนดีวะ
นี่ถ้ากินหัวหลุดเลย
มาช้าไปนะ นี่ถ้ามาช้ากว่านี้หน่อยนะ อาจจะไม่เหลือให้เราเก็บนะครับ
นี่ตัวทากนี่
ผมยังไม่กล้าขยับไง ถ้าผมขยับผมอาจจะเหยียบ
เฮ้ยนี่แหละ
เฮ้ย นี่อะไร นี่เห็ดอะไร ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่เมา
นี่เห็นไหมครับ นี่หอยทาก เนี่ย คู่แข่งของเราครับ หอยทากก็จะมากินนะครับ ทางนั้นพี่ดาวก็กำลังแงะอยู่ โอ้โห ได้ต้นไม้พิงไว้สบายแล้ว สุดยอดเลย จะเยอะไปไหนเนี่ย นี่ เอาตรงจุดนี้แล้วมีตรงไหนต่ออีก
นี่จุดนู้นปิ่มๆอยู่
อ๋อ
ใต้ดิน
มีคน
จุดใหญ่ผมแคะไปแล้ว
โอ้ ทางนู้นก็มีคนนะ
นี่ฝั่งนี้ไป
ก็เดินสวนสนามอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตามพี่ดาวไปยาวๆเลยนะครับวันนี้
<laughs> ตามไม่มา
จะทันหรือเปล่า ผมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาไง ใส่รองเท้าแตะมาด้วย โอ้โห ลื่นมากเลย นี่ก็คือผลงานนะครับ ยังไม่หมดนะ ยังมีอีกเยอะ
ต้องเอาดินออกอีกทีนึง นี่แค่แบบรีบ
ก็อย่างนี้ดิ <laughs> ได้ดินเยอะๆ มันจะได้หนักขายได้ราคาดี
ๆ เรื่องหัวกลับมา
<laughs> บอกรอบหน้าไม่ซื้อคนนี้แหละ
มาขาย
โหดเกิน <laughs> นี่นะครับ เรามานั่งมุมนี้กันบ้างนะ ข้างบนก็แงะเห็ดโคนไปครับ ข้างล่างนี่ก็กองกันเป็นภูเขาเลย พี่ดาวนี่จะหมดช่วงไหนอะเห็ดโคนเมืองกาญจน์เนี่ย
ลอยกระทงล่างลอยกระทง
ก็
ประมาณกลางเดือนพฤศจิกา
สักพักก็น่าจะหมดเนาะ ยังมี
มันก็มี
ให้เก็บอยู่เรื่อยๆถ้าดินแข็งก็
เก็บหัวแตก คือลงไง
ลงฤดู
ลงแล้วดูก็จามมันลึกอะไรขึ้นไม่ทันเพื่อน
เห็ดหัวแตก
ดินแข็งมันจะแตก
ดินแข็งขึ้นไม่ไหว
ขึ้นไม่ไหว
เต็มเลยครับ นักล่าเห็ดโคน ฝีมือดีครับทีมงานนี้
แรงกันนะ ถ้ากินแบ่งหมด
ชมใกล้ๆครับชมใกล้ๆโอ้โหสุดยอด สุดยอดมาก
ต้องทำเวลาต้องไปแปลงอื่นต่อคนมาห้า
ใช่เดี๋ยวคนอื่นไปเก็บ ไม่ทันคนอื่นนี่แย่เลย คนอื่นก็เดินอยู่
แต่เราทำอันนี้ไปแล้วตำหนิไปแล้วว่าเราจองแล้วอุ้ย
หัก
ไม่ได้หัก ใจร้อน
ใจร้อนใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวผมช่วย
หักไป
เป็นภาระ
ไปอยู่
ไม่งั้นตาดาวเก็บไปแล้วนะครับพอดีรอพี่หนุ่มนะ
มันเป็นยังไงแล้ว
ไม่งั้นก็คงจะเดินไปถึงไหนแล้วไม่รู้ นะ โอ้โหรีบออกจากบ้านเลยครับเมื่อกี้ รองเท้าบูทก็ไม่ได้เอามา ลื่นมากมาย ดูทักษะนะครับในการงัดแงะนะครับ จะต้องมี skill นิดหนึ่งนะ <laughs> วิธีการ ไม่งั้นไม่ได้ครับได้แต่ข้างบนนะข้างล่างไม่ได้ นี่ ก็จะเป็น skill ในการ แงะนะครับ นะครับตรงที่อร่อยครับอยู่ด้านล่างนะครับกรอบหวานครับ บางทีก็ดอกบานดอกอะไรก็ ไม่ได้กินนะครับ <laughs> อยู่ในหม้อแล้วก็จุยกระจายกินแต่ต้นนะครับ
มาเก็บไปถุงปะ
นะให้ผมเก็บใส่ถุง
ได้
โอ้โห
มา
เราไหนๆก็มาแล้วใช่ไหม โอเคนี่ เราช่วยพี่ดาวเก็บใส่ถุงดีกว่า พี่ดาวผมเก็บใส่ถุงมันจะไม่เละเหรอ
ก็เรียงตาม นอนไปเลย
โอ้
อย่าไปขวาง
ไม่ได้เอาไอ้ตัวตั้งกล้องมาด้วย เดี๋ยว เรามาดู skill ในการเรียงเห็ดนะครับ
หัวไปหัว
มัน ทำอะไรมือเดียวนี่มันลำบากจริงนะ มา นั่งอยู่นี่ก็ไม่ใช่ว่าพื้นราบนะครับ นี่
หงายหลังตุ้ม
นะ ไม่ใช่พื้นราบนะ
เราจะไปเก็บออกที่บ้าน
ปึ๊บ
ทำเวลาหน่อย
นะเราช่วยกันครับ เราลงเรือลำเดียวกันละนะ ถุงมันก็ไม่ให้ความร่วมมือเรา
มันก็เปียกอย่างนี้แหละ
นี่ เราก็ค่อยๆเก็บนะครับ อย่าให้เสียความตั้งใจของพี่ดาวนะ อุตส่าห์แงะมาเบาๆนะ เรามาทำให้มันพัง เสียของหมด เนี่ย เห็นไหม
ขาดไอ้นั่นแหละแต่เรา
สุดยอดนะ
ไม่ได้ถึงรากได้ครึ่งเดียว
ทำงานมือเดียว
ฝนมันตกสนุกกว่านี้ มันไม่มีอะไรติด มันจะดึงขึ้นมาปุ๊บเห็นรากขาวเลย นี่ต้องมาเคลียร์ดินออก
เนี่ย โอ้ยเห็ดโคนนะ นะจ๊ะ นี่นะครับ เก็บเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ
โอ้โห
เราก็มาเจออีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ขาวๆนะครับ เห็นไหมครับ หัวโผล่ขึ้นมาเต็มเลยนะ นั่นคือเห็ดโคนนะครับ ข้างล่างก็มีนะ พี่ดาว อ๋อ นี่ไง
ลูบไปเลย
นี่
ลูบไป
นี่ นี่แหลมๆเนี่ย ใช่นะ
มันจะแทง
เนี่ย ถ้าแทงมือน่ะ แหลมๆขึ้นมาเนี่ย ใช่เลย เนี่ย นี่นะ ใช่นะ เนี่ย ใช่หมดเลย เหยียบอย่างวะ <laughs> นี่นะ ข้างในกันนะ นี่ก็เก็บไม่เลิกเลยนะ โอ้โห จะเก็บไปที่ไหน ถึงเช้านี่ไง
เช้าตี 4 อยู่นี่ประมาณตี 4 ลืมบอกที่บ้านมีขนมปังว่ะ
ไม่ได้กินข้าวเหรอ
ยังไม่กินข้าวเย็นเลย
เอ้า ไม่บอก
ลืมไป เพื่อนมาแล้ว
กินเห็ดเนี่ยย่าง จุดไฟย่างเลย
โอ้โหหักหมดเลย
ร้านแถวนี้ปิดหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกลับแล้ว ตี 4 มาใหม่ เละตุ้มเป๊ะหมดแล้ว
นี่ก็เป็นผลงานนะครับ เห็ดของพี่ดาวนะครับ ก็ยังไม่หยุดหานะครับ ก็จะหาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่หนุ่มก็จะต้องแยกย้ายกันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าประสบความสำเร็จนะครับ มาเจอเห็ดเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
เละเลยแต่อยู่ในซอกต้นไม้